สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมมาตึกปลาครับ อันนี้ห้วยครับ อันนี้ฝายน้ำล้นครับ นี่แม่น้ำซีครับข้างหลังนี่ ปลาลงครับ โอ้ย ปลาลงครับ ปลาลง ฝนตกหนักครับ สองมื้อแล้ว โอ้ ปลาทางพุ่นกันปลา มีตัวใหญ่บ่ล่ะ แม่งว่าน้ำไม่แห้งแต่ว่า เบิ่งปลากัน โอ้ ตัวใหญ่ดีเถอะวะ โอ้ ว้าว อู้ อู้ เดี๋ยวล่ะ ปลาว่างั้นน่ะ เอา รอดแล้ว โอ้ย หาเลย
เบิ่งเด้อครับ <laughs> เบิ่งผลงานเด้อครับ เอ้ย ตัว อันนี้ผู้บ่าวครับ บ่าวส่ำน้อย <laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อย ข่อยใหญ่ๆ
ตอนนี้
ผมครับเปียกปอเตอร์ กำลังเตะ สาม สอง หนึ่ง จวด <laughs> โอ้ จอมเสียก
โอ้เฮ้ย เป็นตะโกนไปนำเป็น
เบิ่งครับ เบิ่งครับ ผลงาน
ทำแล้ว ทำแล้ว ทำแล้ว
เบิ่งครับ ผลงานปลานิลใหญ่ สวาดแวววับ <laughs> เออ ผลงานแวววับ
เป็นจังซี่เหรอ ปลาก็บ่โดดว่า
บอกแล้วอยู่คนมา
โอ้ ฟังหุ่นโดดอยู่เว้ย หุ่น ฟังหุ่นโดดอยู่ โอ้ย ไปฟังหุ่นอีกว่า แจม
แม่เดียวครับ ปลาสร้อยใหญ่ ไข่ไข่
ไข่บ่
ไข่เลย
โอ้ย หามึงจะถึงแข โอ้ย ตาย ปลาตาบอดวะ ชมครับ ได้ปลาทับทิมครับ ได้แกงแล้วครับ ได้ปลาทับทิมตัวหนึ่งครับ ตกใหญ่เลย กดก่อน